สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยาหยีนิยายเสียง ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินไปกับนิยายเสียงเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ และที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำนิยายเสียงเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ
รักร้ายพ่ายรัก ตอนที่2ณเวลาต่อมา
อ้าว วิน จะมาทำไมไม่บอกตาก่อนล่ะคะ
กันตาเปิดประตูห้องพักเข้ามาก็ตกใจ เธอเห็นคนรักนอนตัวเหยียดยาวอยู่บนโซฟา มือเขาก่ายหน้าผากเพราะความเครียดก็อดห่วงไม่ได้
มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะที่รัก
เธอนั่งลงใกล้ๆ มองเข้าไปในดวงตาที่เธอรู้ว่ามีความกังวลอยู่ในนั้น ตาท้องเหรอ อนาวินถามอย่างเหม่อลอย ยังคงมองอยู่ที่เพดาน มือก่ายหน้าผากอยู่เช่นเดิม
วิน
นี่เป็นเพียงเสียงที่ออกมาจากปากของกันตา ก่อนที่น้ำตาของเธอจะไหลออกมา ตอบคำถามผม เขาลุกขึ้นนั่ง ครั้งนี้หันไปมองหน้าคนรักอย่างรอคำตอบ จะพูดอะไรก็พูดมา พร้อมฟังทั้งนั้น
ตาท้อง
เธอบอกเขาพร้อมน้ำตา อนาวินได้ยินก็ตื้นตันอย่างบอกไม่ถูก เขากำลังจะได้เป็นพ่อคน ภูมิใจที่ลูกมาเร็วกว่าที่คิด ไม่ต้องพยายามเป็นปีแบบคู่อื่นก็สมใจ
ทำไมตาไม่บอกผม
ตากลัว
กลัวทำไม ผมเป็นพ่อของลูกนะ ตากลัวว่าผมจะไม่รับผิดชอบเหรอ
เปล่า ตาแค่ไม่
ไม่เป็นไรนะตา ไม่ต้องกังวล ลูกเราอายุกี่เดือนแล้ว
อนาวินค่อยๆวางมือลงบนท้องของกันตา เขาสัมผัสได้ว่ามันมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมพอสมควร มิน่าล่ะที่เห็นเธอมีน้ำมีนวลขึ้น เพราะมีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ข้างในนี่เอง
3 เดือน
กันตาตอบเสียงเบา
3 เดือน
ค่ะ
ต้องเป็นตอนที่เราไปเที่ยวภูเก็ตแน่เลย
อนาวินนึกถึงวันชื่นคืนสุขเมื่อ3 เดือนก่อน หลังจากไม่ได้เจอกับกันตากว่า2 เดือน เนื่องจากต้องเดินทางไปเรียนคอร์สสั้นๆสำหรับหลักสูตรการบริหารที่ประเทศอังกฤษ มันเป็นช่วงเวลาของความคิดถึงและความสุขที่ได้อยู่ใกล้คนรัก เขาและเธอสุขสมกันทั้งกายและใจ เท้าแทบไม่ได้แตะพื้นทรายเพราะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องพักสุดหรู
พรุ่งนี้เราไปหาหมอกันนะตา ผมอยากรู้ว่าลูกของเราสบายดีหรือเปล่า
ตาไปคนเดียวได้ค่ะ พรุ่งนี้วินจัดการเรื่องตกแต่งสถานที่จัดงานแต่งของเราดีกว่านะคะ
ผมจะให้ตาไปคนเดียวได้ยังไง ลูกกับเมียผมทั้งคนนะ
จริงๆตาไปหาหมอมาแล้วค่ะ ลูกแข็งแรงดี แต่ที่ตาไม่ได้บอกเพราะจะเก็บไว้บอกตอนวันแต่งงาน
เหรอ แล้วหมอนัดอีกทีวันไหน
ตาขอเข้าไปดูใบนัดในห้องนอนก่อนนะคะ
กันตาจำได้แม่นอยู่ในหัวแต่เธอต้องการเวลาตั้งสติเท่านั้น สายตาของอนาวินไม่ได้ดีใจแบบที่เขาพูดออกมาและทุกก้าวมีอนาวินมองตามไปจนสุดสายตา ท้ายที่สุดเขาก็เดินตามไปอย่างเงียบเชียบแทบไม่มีเสียงการเคลื่อนไหวใดๆเลย
ใบนี้หรือเปล่า
เขาชูกระดาษที่ระบุข้อมูลต่างๆสำหรับนัดตรวจสุขภาพครรภ์ของกันตา ในกระดาษแผ่นนั้นระบุว่าเธอมีอายุครรภ์17 สัปดาห์นั่นแปลว่าเธอท้อง4 เดือนแล้ว และมันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กในท้องจะเป็นลูกของเขา4 เดือนที่แล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษ ที่ทำไปก่อนหน้านั้นแค่หลอกให้เธอตายใจจนหาทางหลบหลีกความจริงไม่ได้ ทั้งห้องเงียบกริบคล้ายโลกหยุดนิ่งอนาวินมองคนตรงหน้าคนที่เขารักและตกลงจะใช้ชีวิตคู่กับเธอไปจนวันตายคนที่ยอมให้เข้ามาในชีวิตคนที่ทุ่มเททุกอย่างคนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวของเขาในอีกไม่กี่วัน
วิน ตาอธิบายได้นะ
เธอวิ่งเข้ามากอดเขาไว้แน่น
จะอธิบายว่าคุณนอกใจผม ไปนอนกับคนอื่นจนท้องใช่ไหม
ตาไม่ได้ทำแบบนั้นนะวิน
แล้วตาไปทำอะไรมาทำไมท้องถึงโตแบบนี้ อย่าบอกนะว่าอ้วนขึ้น
เสียงเย็นชาเอ่ยออกมาจากปากของอนาวินเขาเสียใจไม่มีครั้งไหนที่ได้สัมผัสจากเธอแล้วทำให้ขยักแขยงได้ถึงเพียงนี้ เขาให้โอกาสเธอได้สารภาพให้เธอพูดความจริงแต่เธอยังโกหกเขาจนวินาทีสุดท้าย
เด็กในท้องเป็นลูกของเรานะวิน
โกหก จะเป็นลูกของผมได้ยังไง4 เดือนก่อนเราไม่ได้เจอกันเลย แล้วเราไม่เคยปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ ถ้าจะเป็นลูกของผมจริงๆเด็กในท้องต้องอายุครรภ์แค่3 เดือนเข้าใจไหมตา3 เดือน 3 เดือนที่เราตกลงกันว่าจะแต่งงาน3 เดือนที่เราไม่ได้ป้องกัน จำได้หรือเปล่า
มือใหญ่ขยำกระดาษจนยับก่อนจะโยนทิ้งลงพื้นด้วยความโกรธ
วิน วินฟังตาก่อนนะใจเย็นๆนะตาอธิบายได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตาไม่ได้ตั้งใจมันเป็นความผิดพลาด ตากับผู้ชายคนนั้น เรามีอะไรกันแค่ครั้งเดียว
งั้นแปลว่ามันคงตั้งใจทำมากเลยสินะ นอนกับตาครั้งเดียวก็ทำให้ตาท้องได้ สุดยอดจริงๆ ฝากไปถามมันด้วยนะ ว่ากินอะไรถึงได้แรงดีขนาดนั้น
วิน
กันตาไม่รู้จะหาข้ออ้างอะไรยิ่งเธอโกหกเรื่องก็ยิ่งบานปลาย
ผมเสียเวลารอคุยเรื่องนี้กับคุณมาหลายชั่วโมงแล้ว ผมสรุปเลยก็แล้วกันว่าจะไม่มีงานแต่งงานเฮงซวยนี่เกิดขึ้น แล้วอย่ามาให้ผมเห็นหน้าอีก ขนข้าวของของคุณออกไปจากคอนโดผมให้หมด มาตัวเปล่า ก็กลับไปตัวเปล่า
เราตาจะไปอยู่ที่ไหนคะวิน ขอเวลาตาหน่อยได้ไหมขอเวลาให้เราได้ปรับความเข้าใจกันนะ
เธอกอดเขาไว้แน่นแม้ว่าเขาจะไม่ถอยออกห่างแต่การที่เขาไม่กอดตอบมันเจ็บช้ำยิ่งกว่า
ก็ไปอยู่กับชู้ของตาสิ
วิน
ผมให้คุณมาทุกอย่างแล้วตา ผมให้คุณทุกอย่างจนตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรจะให้คุณได้แล้ว ออกจากที่นี่ซะ เพราะผมจะขายมันทิ้ง
วินทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ วินทิ้งตาไม่ได้
ผมต่อสู้เพื่อให้คุณได้เป็นเจ้าสาวของผมได้ ผมก็ทำลายคุณได้เหมือนกัน
อนาวินปลดแขนของกันตาออกจากเอว พยายามไม่ให้ตัวเองเห็นใจกับน้ำตาของเธอที่ไหลออกมา เขาจะไม่ยอมโง่อีกต่อไป จะไม่มีการให้อภัยในความผิดของเธอเป็นอันขาด
คนที่ wedding studio บอกคุณใช่ไหมวิน พวกมันบอกคุณใช่ไหมคุณถึงรู้ว่าตาท้อง
กันตาถามเหตุผล เธอไม่ได้บอกให้ใครรู้แม้แต่คนที่เป็นพ่อของลูกเธอก็ไม่ได้บอก ถ้าเขาสงสัยเรื่องนี้ มันต้องเป็นเพราะการแก้ขนาดชุดแต่งงาน
เก็บสมองไว้คิดเรื่องอื่นดีกว่านะตา ท้องคุณมันใหญ่ขึ้นทุกวัน สุดท้ายผมก็ต้องรู้อยู่ดีว่าคุณเอาลูกของใครก็ไม่รู้ มายัดเยียดให้ผมเป็นพ่อ ผมจะรู้มาจากไหนมันไม่สำคัญหรอก
อนาวินพูดด้วยสายตาเรียบเฉย และเดินออกจากห้องที่เขาซื้อให้กันตาได้พักอาศัยใกล้ๆที่ทำงาน ห้องที่ทุกตารางนิ้วมีแต่ความผูกพันของกันและกัน แต่วันนี้ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว เขาเดินจากไปอย่างเจ็บปวด ส่วนกันตานั้นโกรธแค้นเป็นอย่างมาก อิงดาวและพนักงานในร้านที่บอกเรื่องนี้กับอนาวินทำให้ความฝันของเธอพังทลายไม่เหลืออะไรแล้ว กว่าจะมาถึงวันนี้ได้มันแสนยากลำบาก เธอแอบชอบอนาวินมาก่อน คอยติดตามข่าวคราวของเขาอยู่เสมอ พยายามจนได้มาทำงานในบริษัทที่เขาเป็นเจ้านายใหญ่ ส่วนเธอเป็นพนักงานธรรมดา ที่ผ่านมาพยายามใกล้ชิดกับเขาทุกครั้งที่มีโอกาส จนในที่สุดก็ได้คบหากับอนาวิน แต่อุปสรรคก็ยังไม่หมดสิ้น เมื่อเธอต้องพิสูจน์ให้ครอบครัวเขาที่ไม่ค่อยชอบเธอ เพราะเธอมาจากสังคมที่ด้อยกว่า แต่กาลเวลาก็ทำให้ผ่านพ้นและเป็นที่ยอมรับ ความทะเยอทะยานเป็นผลสำเร็จ เธอจะมีชีวิตสุขสบายและไม่ลำบากเหมือนก่อน เด็กในท้องจะทำให้แม่สามีหลงไหลเพราะเป็นหลานคนแรกของตระกูล แต่สิ่งที่วาดฝันไว้ไม่มีทางเกิดขึ้นแล้ว เช้าวันต่อมา
ลังที่เหลือเบาๆนะคะ ข้างในเป็นจานค่ะ
เมื่อแสงตะวันทักทายท้องฟ้าในวันต่อมา อิงดาวเร่งมือทำงานแต่เช้าตามนัดหมายของอนาวิน ที่สั่งให้ลูกน้องมาขนของต่างๆ ขึ้นไปเตรียมการที่ห้องจัดเลี้ยงด้านในตึก เธอจัดการทุกอย่างจนเสร็จสรรพก็ตามขึ้นไปข้างบนเพื่อควบคุมงาน จัดแจงว่าอะไรต้องอยู่ตรงไหน ผ่านไปหลายชั่วโมงทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ภาพถ่ายพรีเวดดิ้งของทั้งคู่ที่เดินทางไกลไปถ่ายถึงประเทศฝรั่งเศสและอังกฤษ วางตกแต่งอย่างสวยงาม ระบบไฟ แสงสีและเสียง มีช่างฝีมือดีกำลังขนย้ายชุดเครื่องเสียงมาติดตั้ง จะเหลือก็เพียงแต่เจ้าของงานเท่านั้น ที่ต้องมาถึงที่นี่เมื่อ2 ชั่วโมงก่อน แต่เขากลับยังไม่ปรากฏตัวและติดต่อไม่ได้
ถ้าติดต่อคุณวินไม่ได้ ลองติดต่อคุณตาดูไหมคะ
อิงดาวเสนอความเห็นกับเลขาของอนาวิน
ติดต่อไม่ได้ทั้งคู่เลยครับ ผมลองแล้ว โทรไปที่บ้านคุณวิน เด็กที่บ้านบอกว่าไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เดี๋ยวคงมามั้งคะ อาจจะไปทำธุระอย่างอื่น
ครับ ถ้ามีปัญหาตรงไหนแจ้งผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรายงานคุณวินให้
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวลงไปเอาเอกสารที่ร้านสักครู่นะคะ
อิงดาวพูดจบก็แยกตัวออกมา ทว่าต้องตกใจเมื่อเข้ามาในร้านก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจากกลางร้าน
คุณกันตา โผล่หัวมาแล้วเหรออีนางตัวดี
กันตาหันมาหาอิงดาวอย่างโกรธแค้น เธอต้องคิดบัญชีแค้นทุกคนในร้านนี้ให้สาแก่ใจที่เป็นต้นเหตุให้เธอมีปัญหากับอนาวิน
อีตัวดี
อิงดาวทวนคำพูดของกันตา คำนี้ทำให้เข้าใจสาเหตุที่กันตามาโวยวาย
ใช่ เป็นเพราะพวกแกทุกคนเอาเรื่องฉันไปบอกวิน เขาถึงได้ยกเลิกงานแต่งงานกับฉัน ยกเลิกงานแต่ง
เมื่อกันตาพูดจบเสียงซุบซิบของพนักงานก็ดังขึ้นจนอิงดาวส่งสายตาห้ามปรามทุกคน
ฉันไม่รู้นะคะ ว่าคุณสองคนมีปัญหาร้ายแรงแค่ไหน แต่ขอความกรุณาคุณกันตาช่วยสงบสติและใจเย็นๆก่อนนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่มันรบกวนลูกค้าท่านอื่นที่กำลังใช้บริการในร้านของเราค่ะ ดีสิ ลูกค้าจะได้รู้ว่าพวกเธอมันขี้นินทาขนาดไหน พวกแกทำชีวิตของฉันพังพินาศ ทุกอย่างที่ฉันสร้างมา มันพังเพราะปากของพวกแก อย่าชี้หน้าด่าลูกน้องของฉันนะคะ ถ้าจะด่าก็ด่าฉันคนเดียว ยอมรับแล้วใช่ไหมว่า แกเป็นคนบอกวินว่าฉันท้อง แล้วเขาบอกคุณว่ายังไงล่ะคะ แต่ฉันเดาว่าเขาคงไม่ได้บอกคุณว่ารู้มาจากไหน คุณเลยต้องมาตะโกนตามหาความจริงที่นี่
อิงดาวส่งสายตาเชื่อดเฉือนให้กันตา กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่ง่ายๆ ต้องทำงานหนัก ลงทุนลงแรงให้ร้านมีชื่อเสียงและได้รับความไว้วางใจ เธอต้องปกป้องร้านและเด็กในร้านเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
ถ้าไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็อย่ามากล่าวหากันลอยๆแบบนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นทางร้านคงต้องโทรแจ้งตำรวจ ว่ามีคนเข้ามาสร้างความวุ่นวาย การกล่าวหากันมั่วๆจนร้านเกิดความเสียหาย และเสื่อมเสียชื่อเสียง ฉันมีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากคุณได้ อย่าเอากฎหมายมาอ้าง ฉันรู้ว่าแกอยากจับวินเหมือนอีพวกผู้หญิงคนอื่น ฉันรู้ว่าแกอยากแย่งเขาไปจากฉัน ฉันมีพฤติกรรมเหมือนที่คุณเคยทำเหรอคะ คุณถึงมองฉันได้ทะลุปรุโปร่งขนาดนี้ แก ฉันขอความกรุณาให้คุณตาช่วยออกจากร้านฉันด้วยนะคะ ลูกค้าท่านอื่นเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องมามากพอแล้ว เชิญค่ะ
อิงดาวเดินไปเปิดประตู ผายมือเชิญให้เธอออกไป ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อนาวินกำลังจะเดินเข้ามาในร้านพอดี
วิน วินคะ
กันตารีบวิ่งเข้าไปกอดเขาแต่อนาวินดึงอ้อมแขนของกันตาออกแล้วเดินเข้าไปในร้านเขาทำเหมือนเธอเป็นอากาศไม่มีตัวตน
ผมต้องการยกเลิกงานแต่งงาน
ค่ะ
เจนจิรารับคำสั่งแทนเจ้านายที่กำลังผลักไสไล่ส่งคนเจ้าปัญหาออกจากร้านและการที่อนาวินทำแบบนี้มันแปลว่าเด็กในท้องของกันตาไม่ใช่ลูกของเขาพนักงานทั้งร้านเลยหน้าซีดเผือดไปตามๆกันทั้งสงสารอนาวินและเห็นใจว่าที่เจ้าสาว และที่เป็นห่วงที่สุดคือเด็กในท้อง
คุณไม่เคยใจร้ายแบบนี้กับตาเลยนะคะ เรื่องนี้เราปรับความเข้าใจกันเหมือนทุกครั้งไม่ได้หรอคะวิน
จัดการให้ผมด้วยนะครับ ขอโทษที่ทำให้พวกคุณเสียเวลา จะคิดค่าเสียหายอะไรเพิ่มเติม ก็เขียนรายละเอียดมาได้เลยนะครับ
เขารู้ว่าทุกคนเหนื่อยและทุ่มเทกับงานนี้มากและเขาก็ไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
วิน
รบกวนคุณดาวตามผมขึ้นไปคุยรายละเอียดที่ห้องทำงานด้วยนะครับ
อนาวินเดินมาคุยกับอิงดาวเขาไม่สนใจคนที่ยืนอยู่ข้างๆอย่างคนรักเก่าที่น้ำตาคลอเบ้า แต่มีหรือที่กันตาจะปล่อยไปง่ายๆทันทีที่เขาก้าวเท้าเธอก็ดึงเขากลับมาแล้วร้องโหวกเวกเสียงดังลั่นร้านอีกครั้ง
ทำไมคุณต้องให้นางนี้เข้าไปที่ห้องทำงานของคุณด้วยคะ ปกติคุณไม่ยอมให้คนนอกเข้าไปยุ่งวุ่นวาย
เพราะผมรำคาญคุณไง และผมมีจิตสำนึกมากพอจะให้เกียรติลูกค้าคนอื่นของร้าน
อนาวินตอบด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นมองกันตาอย่างรังเกียจ
คุณไม่เคยมองตาด้วยสายตาแบบนี้ คุณหลงนางนี่ใช่ไหม
อย่าให้ผมต้องรู้สึกแย่กับคุณไปมากกว่านี้เลยนะ ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว คนอื่นเขาจะทำมาหากิน
คุณปกป้องมันเหรอ คุณเชื่อที่มันใส่ร้ายตาไม่ได้นะวิน อีกผู้หญิงคนนี้มันไว้ใจไม่ได้
เขาพ่นลมหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายมัวแต่โทษคนอื่นจนลืมว่าตัวเองเป็นสาเหตุของเรื่องทั้งหมด
วันนี้ผมได้รู้จักคุณเยอะกว่าที่ผมรู้จักคุณมา3 ปีอีกนะ คุณแสดงละครเป็นคนดีต่อหน้าผมได้เก่งมาก
ฉันไม่อยากยุ่งเรื่องของพวกคุณหรอกนะคะ แต่ถ้าจะทะเลาะกันจริงๆไปทะเลาะกันที่อื่นได้ไหมคะ
อิงดาวทนอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเธอยืนนิ่งๆให้กันตาใส่ร้ายจนหมดความอดทนแต่ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างนอกจากลูกค้าคนอื่นจะเสียเวลากันตาก็จะประจานตัวเองไม่เลิก เพีย
พี่ดาว
พนักงานในร้านเกือบ10ชีวิตร้องออกมาด้วยความตกใจทุกคนกรูเข้ามาดูอาการแต่อิงดาวก็ห้ามไว้
หุบปาก เป็นแค่ผู้จัดการร้านกระจอกกระจอกอย่าสะเอะมายุ่งเรื่องคนอื่น ฉันจะบอกให้เจ้าของร้านไล่แกออก จะไล่เจ้าของร้านออกจากร้าน ตลก พี่ดาวนี่แหละเจ้าของร้าน
เจนจิราชี้แจงเพราะอิงดาวแค่ไม่อยากให้เด็กในร้านรู้สึกกดดันเวลาทำงานการบอกใครต่อใครว่าตัวเองเป็นผู้จัดการจึงเหมาะสมกว่า พอแล้วเจน ไม่ต้องพูด อิงดาวพูดไปก็ลูบหน้าตัวเองไปด้วย แสบๆคันๆ นี่สินะรสชาติของการถูกตบหน้าไม่เคยโดนมาก่อนเลย
สมน้ำหน้า
กันตายังไม่สำนึกเห็นอีกฝ่ายเจ็บก็สะใจ อิงดาวละมือจากแก้มของตัวเอง โดนตบนะไม่เท่าไหร่แต่ไม่ชอบที่โดนเยาะเย้ย แบบนี้ต้องเอาคืน ไม่ใช่ไม่อยากสู้กลับแต่ชอบใช้สมองมากกว่าใช้ความรุนแรง ทว่าเท้าก็ก้าวตรงไปจ้องตากันตาไม่กระพริบ
อย่าเข้ามา ทำไม ตบคนอื่นได้ แต่ไม่กล้าโดนตบคืนเหรอ
เธอยกแขนเตรียมง้างมือ
แก อย่าเข้ามานะอีดาว ฉันขอให้ออกไปดีๆก็ไม่ออกพูดดีด้วยกับคนบ้าอย่างคุณแต่คุณยังแหกปากไม่เลิก ดูสายตาที่คนอื่นมองคุณสิ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าคุณมันไร้สติขนาดไหน ที่ฉันบอกให้คุณกับอดีตเจ้าบ่าวของคุณออกไปทะเลาะกันที่อื่นเพราะฉันสงสารที่คุณพูดจาประจานตัวเองไม่จบไม่สิ้นสักที ตอนแรกก็ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าคุณเป็นบ้าเพราะอะไร แต่คุณก็บอกคนอื่นโดยที่เขาไม่ต้องเอ่ยปากถาม ตอนนี้เขารู้กันทั้งเมืองแล้วว่าคุณไม่ได้ท้องกับคุณวิน เพีย
ทำร้ายตัวเองกับเด็กในท้อง ยังไม่พออีกเหรอ ทำไมต้องทำร้ายคนอื่นด้วยตา
อนาวินเข้ามารับฝ่ามือแทนอิงดาว แรงตบจากความโกรธแค้นนี่มันหนักจริงๆ
วิน คุณช่วยมัน คุณยอมเจ็บตัวแทนมันทำไม
ผมไม่ได้เจ็บตัวแทนใครทั้งนั้น ผมแค่ปกป้องคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิด
แกแย่งแฟนฉัน
กันตาเดือดจัดยิ่งเห็นเขาใช้ตัวบังอิงดาวก็ยิ่งแค้นยิ่งเห็นสองแขนเขายื่นไปด้านหลังเพื่อจับแขนศัตรูหัวใจให้ใจเย็นๆก็ยิ่งร้อนรน สิ่งที่เขาทำมันคือการราดน้ำมันลงบนกองไฟ และเจ็บช้ำเข้าไปอีกเมื่อแผลถูกซ้ำด้วยคำที่ไม่อยากได้ยิน
ฉันไม่ต้องแย่งแฟนคุณให้เสียเวลาหรอก ถ้าเขาจะมาหาฉันหรือผู้หญิงคนอื่น ก็เพราะว่าเขาเบื่อคุณต่างหาก
อิงดาวประชดสุดจะทนกับพฤติกรรมก้าวร้าวของผู้หญิงไร้สติ
คุณ มากับผม
อนาวินจับข้อมืออิงดาวแล้วก้มหัวขอโทษลูกค้าในร้านก่อนจะดึงเธอให้เดินออกมาด้วยกันเขาปล่อยให้กันตายืนกรีดร้องลั่นร้านเหมือนกับเป็นคนบ้าพนักงานก็ปล่อยให้เธอกรีดร้องต่อไป ลูกค้าด้วยก็เช่นกันทุกคนได้ยินเรื่องราวก็เข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ท้องกับผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าบ่าวตัวเองจึงมองอย่างดูถูกจนกันตาทนไม่ไหวเดินออกจากร้านพร้อมกับความโกรธแค้นที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อเห็นคนรักอยู่ใกล้กับผู้หญิงคนอื่นจึงวิ่งตามเข้าไปในตึกแต่ก็ถูกรปภ.ขวางเอาไว้
คุณปล่อยฉันได้แล้ว
อิงดาวดึงข้อมือของตัวเองออกจากการเกาะกุมของเขาอนาวินปล่อยมือตามคำขอเมื่อแน่ใจว่ารอดพ้นจากกันตา เขาถอนหายใจแล้วกดลิฟต์ขึ้นไปยังชั้นยังสถานที่จัดงานเลี้ยง
ฉันขอโทษนะคะ ที่ต่อว่าแฟน
เขาไม่ใช่แฟนผม
ค่ะ ฉันขอ
ไม่ต้องขอโทษครับ คุณไม่ได้ทำอะไรผิด
ฉันอยู่เงียบๆดีกว่านะ เธอเห็นหน้าอนาวินบึ้งตึงจึงตัดสินใจปิดปากของตัวเองดีกว่า เมื่อถึงห้องจัดงานก็เดินตามเข้าไปเรื่อยๆ คอยฟังอนาวินจัดการสั่งยกเลิกงาน ซึ่งเขาทำทุกอย่างเสร็จภายใน10 นาที สิ่งที่เขาทำสร้างความงุนงงให้กับคนทำงาน แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามหาเหตุผล รู้ตัวอีกทีก็เดินตามเขามาถึงห้องทำงาน
เชิญนั่งครับ
อิงดาวนั่งลงอย่างเงียบๆ กวาดสายตามองไปรอบห้องทำงานขนาดใหญ่ที่ถูกตกแต่งด้วยสีเทาและขาว ดูเข้ากับบุคลิกของเจ้าของห้อง แต่แทนที่เขาจะนั่งกลับโยนกรอบรูปคู่ของตัวเองกับกันตาลงถังขยะ ราวกับมันเป็นแค่เศษกระดาษทิชชู่
ผมต้องการให้คุณควบคุมงานทั้งหมดในส่วนของคุณให้เสร็จภายในวันนี้ อย่างรูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีผมอยู่ข้างผู้หญิงคนนั้น ให้คุณเอาไปให้คนที่ชื่อพัด เขาเป็นเลขาของผม คุณได้เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วค่ะ เมื่อตอนเช้าก็เจอ
ถ้าติดปัญหาตรงไหนหรือมีอะไรสงสัย ให้คุณแจ้งพัดได้ทันที
ค่ะ
ผมต้องจ่ายค่าเสียหายอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ไม่ต้องค่ะ เหตุการณ์แบบนี้เหมือนทางร้านได้เลิกงานเร็วกว่าปกติค่ะ
ผมหมายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในร้านคุณเมื่อกี้นี้
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยค่ะ
เวลาคุยกับผม คุณต้องมองหน้าผมด้วย แบบนี้ในวงการธุรกิจถือว่าคุณไม่ให้เกียรติคู่สนทนา
อนาวินเอนตัวพิงเก้าอี้กอดอกมองอิงดาวที่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ขอโทษที่เสียมารยาทค่ะ แต่นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ฉันคุยกับลูกค้าทั่วๆไป เลยทำตัวไม่ค่อยถูก เธอรู้สึกกลัวขึ้นมา ยิ่งเขามองยิ่งรู้สึกเหมือนถูกเอามีดมาจี้ที่คอ
ผมไม่กัดคุณหรอก
ฉันรู้ค่ะ คุณไม่ใช่หมา แต่ว่าไม่มีมีดอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มี แต่คัตเตอร์ก็น่าจะทำให้คุณตายได้
ว่าแล้วเขาก็เปิดลิ้นชัก หยิบมันมาวางบนโต๊ะ อมยิ้มน้อยๆเมื่อเห็นเธอเบะปาก อิงดาวหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดถ่ายวีดีโอให้เห็นหน้าอนาวินกับคัตเตอร์บนโต๊ะ ก่อนจะพูดว่าไอ้ฆาตกร เขาหัวเราะร่าแล้วคว้าคัตเตอร์เก็บยังที่เดิม ก่อนจะกลับมาคุยงานต่อ
พวกรูปภาพ ผมตั้งใจให้พัดเอาไปเผาทิ้ง แต่พวกของชำร่วย คุณพอมีทางออกหรือเปล่า
อนาวินรู้สึกเสียดายขึ้นมา มันยังมีประโยชน์ให้ใช้สอยเกินกว่าจะทิ้งขว้าง ต้องพยายามอย่างหนัก หักห้ามใจไม่โยนมันให้แตกเป็นเสี่ยงๆเพื่อระบายความเจ็บช้ำ ถ้าคุณไม่ติดอะไร ฉันอยากเอาไปบริจาคที่บ้านพักคนชราค่ะ กลิ่นหอมๆจะช่วยให้สุขภาพจิตคุณตาคุณยายดีขึ้น อาจจะแบ่งบริจาคให้ชาวบ้านบนดอยด้วย ที่นั่นไฟฟ้ายังติดติดดับดับๆ เพราะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล เทียนหอมน่าจะมีประโยชน์มาก ส่วนจาน
เอาไปเถอะ เอาไปให้ไกลๆจากที่นี่ก็พอ
อนาวินพูดแทรกก่อนที่อิงดาวจะอธิบายจบ เพราะนี่เป็นทางออกที่ใช้ได้พอสมควร แล้วชุด อิงดาวเห็นว่าสูทและชุดแต่งงานมีราคาแพงและสวยงามมาก หากจะเผาทิ้งเธอคงใจสลายแทนคนตัดเย็บชุดแน่ๆ
เก็บไว้เถอะ เผื่อมีคนมาซื้อต่อ ร้านคุณจะได้มีรายได้
ฉันตั้งใจจะขอซื้อต่อจากคุณค่ะ ไม่อยากได้มาฟรีๆ
มันไม่มีค่าอะไรสำหรับผม และคุณก็ไม่ควรจะให้ค่ามันด้วย
ค่ะ งั้นฉันขอกรอบรูปคืนด้วยได้ไหมคะ
ได้
ผ้าปูโต๊ะสีทองที่
ได้
ดอกไม้สดยกเลิกได้เลยใช่
ได้
คุณวินคะ
ไม่ต้องถามผมแล้ว อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับร้านคุณ คุณก็เก็บเอาไว้ใช้ได้เลย ผมไม่มีปัญหา เชิญครับ ผมต้องทำงานต่อ
อนาวินเริ่มหงุดหงิดกับความเซ้าซี้ของอิงดาว ยิ่งเธอถามถึงสิ่งของต่างๆ เขาก็ยิ่งนึกถึงกันตา
ฉันไม่ได้จะถามค่ะ ฉันแค่จะบอกคุณว่า ฉันขอโทษนะคะ ฉันรู้สึกผิดที่มีส่วนทำให้คุณ
ผมให้อภัย จะพูดอะไรอีกไหม
พูดค่ะ
ว่ามา
เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ บอกให้ตัวเองใจเย็นเข้าไว้
รักตัวเองให้มากๆนะคะ สู้ๆค่ะ
อิงดาวพูดจบก็ส่งยิ้มให้เขาก่อนจะเดินออกจากห้องไป เพราะจะไม่ถูกไล่อีกรอบ ในฐานะของเพื่อนร่วมโลกเธอไม่อยากเห็นใครเจ็บปวดหรือเสียใจ ไม่รู้ว่าเขาต้องการกำลังใจหรือไม่ แต่ก็อยากบอกให้เขารักตัวเองให้มากๆ อนาวินรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างจากคำพูดของอิงดาว มันทำให้เขารู้สึกดีที่สุดตั้งแต่เกิดเรื่องร้าย เธอขอโทษเขาทั้งๆที่ไม่ได้ทำผิดอะไรเสียด้วยซ้ำ คิดแล้วก็เซ็ง เซ็งแล้วก็น้ำตาคลอ เขานั่งสมน้ำหน้าตัวเองอยู่นานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เมื่อคำพูดของอิงดาวผ่านเข้ามาในหัวอีกครั้ง เขาก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เธอพูด3 ปีที่เขาคบหาดูใจกับกันตา มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากทำ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำ และมันก็คงจะถึงเวลาที่เขาจะกลับมาทำเพื่อตัวเองบ้าง เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หยิบถังขยะที่มีกรอบรูปแห่งความทรงจำติดมือไปที่หน้าห้อง
ป้า ทิ้งครับ
ทิ้งด้วยเหรอคะ
ทิ้งแล้วหาใบใหม่มาให้ผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เขายื่นมันให้กับแม่บ้าน ถังขยะใบนี้กันตาเป็นคนเลือกให้ มันจึงควรไปอยู่ให้ไกลหูไกลตา แต่ยังไม่ทันจะได้กลับเข้าห้องทำงาน เสียงเลขาของอนาวินก็ดังขึ้น ก่อนจะตามด้วยเสียงเหนื่อยหอบของเขา
นายครับ เกิดเรื่องแล้วครับ มีอะไร คุณตาครับ
ยังไม่ทันที่ธนภัทรจะพูดจบ อนาวินก็เดินเข้าห้องทำงาน
คุณตากำลังทำลายข้าวของงานแต่งอยู่ครับ ใครเข้าไปห้ามก็ปาของใส่ คุณดาวโดนจานปาใส่จนหัวแตกเลยนะครับ
วีรกรรมของกันตาทำเอาอนาวินหยุดเดิน เขาไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องนี้ แต่ที่เธอทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บจนเลือดตกยางออกมันก็เกินไป
ไปเถอะครับนาย งานนี้มีแต่นายที่จะจัดการได้นะครับ
ธนภัทรเอ่ยปากอย่างขอร้อง อนาวินถอนหายใจ หลับตาตั้งสติก่อนจะก้าวยาวๆไปยังห้องจัดเลี้ยง
รปภ.เอาตัวผู้หญิงคนนี้ออกไปจากที่นี่แล้วจำหน้าเอาไว้ด้วยว่าอย่าให้กลับเข้ามาได้อีก
เสียงของอนาวินดังลั่นห้องจัดเลี้ยงภาพที่เขาเห็นตอนนี้คือกันตากำลังโวยวายใส่คนอื่นไปทั่ว
วิน คุณมาหาตาแล้ว
ถ้าคุณยังมีสามัญสำนึกของความเป็นแม่ก็ห่วงลูกในท้องบ้าง อย่าให้ลูกของคุณต้องโตมาอับอายที่แม่พามาจับผู้ชายคนอื่นเป็นพ่อ ออกไปจากที่นี่ แล้วอย่าให้ผมต้องเห็นคุณอีก ไม่อย่างนั้นผมไม่ไว้หน้าคุณเป็นครั้งที่สองแน่ ออกไป ไปให้พ้นจากชีวิตของผม
วันนี้คุณไล่ตาได้ แต่อย่าคิดนะคะว่าตาจะจบง่ายๆ
เธอยอมแพ้เมื่อถูกพนักงานรักษาความปลอดภัยล็อกตัวไว้ไม่ให้เข้าใกล้อนาวิน
ก็เอาสิ จะทำอะไรก็ทำ แล้วมาดูกันว่าคุณกับผมใครจะหมดที่ไปก่อนกัน
เขารับคำท้าไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะเขาอยู่เหนือกว่าเธอเป็นไหนๆ
ขอให้โชคดีกับชีวิตที่คุณเลือกก็แล้วกันนะคะ
กันตาพูดจบก็สะบัดตัวเองออกจากการเกาะกลุ่ม
แกอย่าคิดนะ ว่าจะได้วินไปจากฉันง่ายๆ
กันตาเดินผ่านอิงดาวไปเฉยๆก็ได้แต่เธอกลับห่วงอนาวินไม่เข้าเรื่อง คนถูกทำร้ายสุดทนกับความร้ายกาจไร้สาระเจ็บตัวจนเลือดออกยังไม่พอต้องมาโดนจิกกัดให้เสียเวลาทำแผลอีก และแม้ไม่ได้คิดอะไรกับเขาแต่ด้วยความหมั่นไส้ทำให้อิงดาวคิดอะไรออกมาได้ อยากรู้นักว่ากันตาจะยังเหลือแรงด่าอยู่อีกไหม
โอ๊ย คุณเหยียบเท้าฉันทำไมคะ
จะระรานคนอื่นไปถึงไหน
อนาวินตะคอกใส่คนรักเก่าและยืนบังอิงดาวไม่ให้เผชิญหน้ากับกันตา
ตา ยังไม่ได้ทำอะไรนางนี่เลยนะคะ คุณเอาจานปลาใส่หัวฉันจนแตก ฉันเลือดออกขนาดนี้ คุณยังไม่พอใจอีกเหรอคะ อยากให้ฉันเจ็บไปทั้งตัวเลยหรือไง
อิงดาวพยายามตีหน้าเศร้าแล้วบีบน้ำตาให้ไหลออกมาแต่มันก็ไม่ออกมาสักทีเลยได้แต่ทำหน้าเหยแกล้งสะอื้น
อีบ้า แกพูดอะไรของแก
เอาผู้หญิงคนนี้ออกไป เอาออกไป
อนาวินเห็นคนรักเก่าตีหน้าซื่อก็ทนไม่ได้มิน่าละคนในครอบครัวไม่ค่อยรักกันตาออกปากเตือนก็บ่อยว่าอย่าไว้ใจผู้หญิงคนนี้
คุณอย่ามายุ่งกับผม หรือทำร้ายคนของผมอีก เข้าใจไหม
วิน
ไม่ต้องมาเรียกชื่อผม
เขาตวาดเธอเสียงดังก่อนจะหันไปคุยกับเลขา
พัด เอารูปของผู้หญิงคนนี้ติดให้ทั่วตึกแล้วเขียนลงใต้รูปด้วยว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกฉัน แจ้งผู้จัดการตึกอื่นๆให้จัดการแบบเดียวกันด้วย ครับนาย
เมื่อได้รับคำสั่งธนภัทรก็หิ้วปีกนางมารร้ายออกไปทว่าตัวไปไกลแต่เสียงยังตามมาหลอกหลอนอีกหลายวินาที
แล้วทำไมคุณไม่ไปห้องพยาบาล
อนาวินหันมาถามอิงดาวเมื่อห้องจัดเลี้ยงกลับมาสงบอีกครั้ง ซึ่งผ้าเช็ดหน้าของเธอเต็มไปด้วยเลือด และเสื้อของเธอก็เลอะด้วยเช่นกัน
ตอนแรกฉันปวดหัวจนเดินไม่ไหว เลยนั่งพักก่อน
แล้วทำไมไม่มีใครพาคนเจ็บไปห้องพยาบาล มัวแต่ไปสนใจคนบ้าอยู่ได้
อนาวินหันไปดุลูกน้องที่กำลังยืนก้มหน้าก้มตารับความผิด
ฉันหายปวดแล้วค่ะ ไปเองได้ค่ะ
อิงดาวยกมือห้ามเมื่อเห็นเขากำลังจะเข้ามาพยุงตัว แต่เมื่อเธอเห็นกันตายืนดีดดิ้นอยู่หน้าลิฟต์แล้วมองมาด้วยสายตาโกรธแค้น เธอก็คิดอะไรสนุกสนุกขึ้นมาได้
เดี๋ยวผมพาไปเอง
อนาวินช้อนร่างบางมาอุ้มไว้ เพราะอิงดาวเดินได้เพียงสองก้าวเธอก็ทำท่าจะเป็นลม วิน กันตาน้ำตาไหลนองหน้า มันเจ็บปวดไปทั้งหัวใจที่ได้เห็นภาพบาดตา เขาดูแลอิงดาวอย่างที่เขาเคยทำกับตัวเอง
อย่าให้กลับเข้ามาอีก ใครให้เข้ามาจะไล่ออกทันที
เขาย้ำกับเลขาและพนักงานรักษาความปลอดภัย โดยสั่งตั้งแต่อยู่ข้างล่างว่าให้ระวังให้ดี ยังไม่ถึง1 ชั่วโมงดีก็ปล่อยให้กันตาเข้ามาป่วน
ครับ
คุณ ฉันเดินไหว
อิงดาวเริ่มอายเมื่อเขาอุ้มเธอขึ้นลิฟต์
จะเดินไหวได้ยังไง เมื่อกี้ยังจะเป็นลมอยู่เลย
เอาเป็นว่าฉันเดินไหว ปล่อยฉันลงก่อนนะ
เธอต้องออกจากอ้อมแขนเขาให้ได้ ก่อนที่จะมีใครมาอยู่ในลิฟต์เพิ่ม แต่มันก็ไม่ทัน เพราะประตูลิฟต์ถูกเปิดออกเสียแล้ว จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกหรือเปล่า ชอบไหมคะ ถ้าชอบฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไป รวมถึงแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้มาฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันในตอนหน้าค่ะ หน้าค่ะ หน้าค่ะ หน้าค่ะ